หนูทดลองพ่องสินะฮะ มันมีสื่อสื่อหนึ่งครับแอดมินต้องขอใช้คำว่าหนูทดลองพ่องมึงสิ เพราะว่ามันไปปั่นข่าว บอกว่าเนี่ยนะมันไปสัมภาษณ์ประชาชนว่า นะเนี่ยรัฐบาลเนี่ยสลับวัคซีนอย่างงู้นอย่างนี้ เออมันไม่มีผลวิจัยอะไรอย่างนั้นก็เอามานำเสนอ ก็เอามานำเสนออย่างนี้เลยอ่ะ แล้วก็เหมือนแบบคนดูก็โอ๊ย เหมือนแบบว่าเข้าใจว่าเป็นหนูทดลองเพราะว่าไม่มีผลวิจัย นี่ มันมีสื่อช่องหนึ่งครับ แถวริมน้ำอ่ะ สื่อดังแถวริมน้ำ แอดมินก็ต้องขอมาจวกมันเลยว่า หนูทดลองพ่อมึงสินะ ไอ้ข่าวที่หมอยงเนี่ยนะครับ เขาวิจัยมา หนึ่งพันสองร้อย คนเนี่ย ไม่มานำเสนอ เขาวิจัยเขาทดลองมาแล้ว นะแล้วมันก็ยังนำเสนออีกนะมันก็ยังบิดเบือนอยู่นะว่าตอนเนี้ย ดับเบิลยู เอช โอ อ่ะ ไม่ไม่แนะนำให้ฉีด ไขว้กัน ไม่แนะนำให้ฉีดสลับกัน มันก็ยังบิดเบือนอยู่นะ แต่ทั้งที่จริงอ่ะ ดับเบิลยู เอช โอ เขาบอกว่า ไม่แนะนำให้ประชาชนไปฉีดเองเข้าใจไหม ไม่แนะนำให้ประชาชนไปฉีดไขว้เองเข้าใจผิดกันใหญ่ นะต้องให้แพทย์เนี่ยแนะนำ แต่ถ้าแพทย์แนะนำน่ะก็ไม่เป็นไร ฉีดไขว้ได้ถ้าแพทย์แนะนำอ่ะ อย่างนี้ มันไม่นำเสนอ มันหาว่าประชาชนเป็นหนูทดลอง ดิสเครดิตรัฐบาลดิสเครดิต วัคซีน นะ หนูทดลองพ่องสิ ขอด่ามันหน่อยเหอะนะครับ ขอเอาคำสามกีบมาด่ามันหน่อย นะ นะที่มันเอาเพลงนะจ้าไปล้อเลียนนะจ้าพ่อมึงสิอย่างเงี้ย แอดก็ขอเอาคำว่าพ่อมึงสิมาด่ามันหน่อยหนูทดลองพ่อมึงสิ เออ นำเสนอแบบให้คนเข้าใจผิดคิดว่าเป็นหนูทดลองเป็นอะไร ซึ่งคนปัจจุบันเนี่ยเขาก็ไม่ได้เสพข่าวทุกช่องทางไงเขาก็เสพแต่สื่อใหญ่ๆไงพอได้เสพปุ๊บก็เข้าใจว่าโอ้เป็นหนูทดลองไม่กล้าฉีดแล้วตอนนี้ นะ เออแต่ถ้าใครดูแอดมินเนี่ยนะฮะก็ฝากบอกต่อมันด้วยแล้วกัน นะก็ฝากแชร์ด้วย ใครที่บอกที่เจอยังคิดว่าเป็นหนูทดลองเนี่ยนะเอาคลิปมาไอคลิปเอาคลิปแอดมินให้มันดูแล้วบอกหนูทดลองพ่อมึงสินะ เขาทดลองมาแล้วครับคุณ เขาไม่ได้ทดลองประเทศไทยประเทศเดียวฮะ เขาทำการทดลองทั่วโลกแล้วคุณ นะ ไอสื่อพ่อมึงสิสื่อนะ สื่อ สื่อบิดเบือนพ่อมึงสินะฮะ เออ คนเขาเข้าใจกันผิดหมดเลยตอนนี้คิดว่าตัวเองเป็นหนูทดลอง นี่ถ้าไม่ได้ดูคลิปแอดมินก็คงจะคิดว่าตัวเองเป็นหนูทดลองอยู่มั้ง นะ นี่โฆษกรัฐบาลทิพย์นี่ ออกมาแถลงอย่างนี้นี่มั่งดิ ออกมาแถลงมั่งดิ เออโฆษกรัฐบาลนะออกมาแถลงบ้าง หัดดูข่าวดูข่าวบ้างประชาชนตอนนี้ก็ทำคิดอะไรอยู่ เขาด่าอะไรรัฐบาลอยู่ก็ออกมาชี้แจงบ้าง นะ ไม่ไม่ทำไมไม่ทำงานก็ให้แอดมินเป็นโฆษกทิพย์ก็ได้เอาเงินเดือนมา เข้าใจเปล่า แบ่งมาสักพันสองพันก็ยังมีเงินเดือนสักพันสองพัน โฆษกทิพย์ไง นะแบ่งมาสักสิบยี่สิบบาทก็ยังดี เออ ทำหน้าที่หน่อยถือว่าโฆษกทิพย์เนี่ย นะโฆษกรัฐบาลเนี่ย นะ โอ้ย เอาเหอะอ่ะ นะก็ช่วยๆกันครับช่วยๆกันนะ ขอลูกอมมาแบ่งอมกันนะเจ็บคอ แบ่งเอาเงินเดือนเอาเงินเดือนมาเป็นลูกอมก็ได้ลูกอมหอมก็ได้มานะ เออ ต้องมาชี้แจงให้ทุกวันทุกวันเนี่ยนะฮะ แต่งแต่งตั้งแอดมินเป็นโฆษกแทนอีกทีเถอะ